รักนี้ ได้บอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่
ประตูมีปฏิกิริยาที่ดีมาก
ทุกทุกทุกวัน
โอ้ไม่เยี่ยม
ทั้งที่รู้ตัวก็มารัก ที่ใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้
ทุ่มครับ
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองทุกเช้า
ทุ่มแบบนี้เสียบอลง่ายมากครับ
ทำได้
มีโอกาสยิงครับ หลุดมาแค่นิดเดียวเองครับ โอกาสแบบนี้เนี่ยไม่ได้มาบ่อยๆในเกมนี้ซะด้วยสิครับเป็นโอกาสทองเลยที่ไม่น่าปล่อยให้พลาดไปได้ครับ ขึ้นมงได้เด็ดขาดครับ
ขาดการรักเธอ
มีช่วงที่หยุดไปประมาณหนึ่งหรือสองนาทีนะครับ ดังนั้นน่าจะมีการทดเวลาบาดเจ็บทั้งหมดสามนาที โอ้บอลยาวแม่นสุดๆเลยครับ
ก็รู้ที่มีทางไม่กล้าจะไป
โอ้โหมหัศจรรย์ครับประตูนี้ผู้รักษาประตูเนี่ยหมดสิทธิ์รับเลย
ของเธอ
เขาทำแฮตทริกในเกมนี้ครับและได้ลูกบอลกลับบ้านไปเป็นที่ระลึก
แต่เวลาที่หลังก็ต้องเศร้าผ่านไป แต่ใจ กับเธอ จะจุด ที่รัก เธอ
แย่งบอลมาได้ครับ
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวัน
ไปเปิดหรือไม่
ทุกวัน เธอที่รู้ตัวก็มารัก
ผมต้องเสี่ยงดูครับ เข้าไว้
ที่ใจรักไม่เคยเป็นอย่างนี้
เกมแบบตื่นเต้นจริงๆครับ
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองทุกเช้าเย็นรู้คงทำได้
ชนะกันไปสี่ประตูต่อสาม
แค่จะนี้แค่เธอ คิดถึงเมื่อนอนฝันดี ตามของใคร
อ๋อ
รู้ที่นานน่าจะแอบรักใคร
มีท่าทั้งเพลงเลยเหรอ Tao ติดเฟรม
ที่หลังก็ต้องเศร้าต่อไป อดใจไม่ไห ไม่ได้ใกล้กับเธอ จะทนแล้ว จะรัก เธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไม่รู้จะได้จะรัก ใจฉันรู้ตัวก็น่ารัก ใจแบบนี้เคยเป็นอย่างนี้ หลงรักคนมีเจ้าของ แอบมองอยู่เช้า ว่าคงทำได้แค่เท่านี้แค่พบเธอ คิดถึงและนอนฝันดี แค่พบเธอคิดถึง และนอนฝันดี อาการรักเธอ คนทำบ้าง ตกเย็นก็เพลอ ยิ้มให้เมื่อเจอกันเพื่อฟุกไปลางว่าไม่กล้าขอเบอร์ ก็รู้เธอมีแฟนไม่ได้จะไปแทนที่คนของเธอ ไอ้คนมาที่หลังก็ต้องเศร้าต่อไป ต้องอดใจเอาไว้ กับเธอ จุด เธอแบบนี้ เธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่